เมื่อคืนมีคนฝันถึงคุณนะคะ ก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณไปปรากฏตัวอยู่ในฝันของใครบางคน เขาเป็นใครเดี๋ยวมาสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอนะ ทัก inbox มาทักข้อความมาขอจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะคนที่ฝันถึงคุณเมื่อคืนนี้นะเขาเป็นใครนะขอดูพลังงานหน่อยแล้วทำไมเขาถึงฝันถึงคุณขอดูพลังงานหน่อยค่ะโอ้โห ต้องบอกเลยคนที่เขาฝันถึงคุณนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าเป็นคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณเนี่ยแหละนะอาจจะเป็นแฟนคุณนะเป็นคนคุยของคุณนะเป็นคนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อคุณค่ะ คนคนนี้อยู่รอบตัวคุณถ้าคุณโสดอยู่เป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะเป็นคนที่แอบชอบคุณอยู่นะอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องก็ได้ที่เขามีจิตใจที่ดีงามต่อคุณหรือว่ามีความรู้สึกชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณหรือแอบหลงรักคุณเป็นไปได้ส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนก็คนคุยของคุณนั่นแหละค่ะนะที่เขาฝันถึงคุณอยู่ตอนนี้ส่วนถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าแฟนคุณนั่นแหละค่ะฝันถึงคุณนะบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันบางคนอาจจะอยู่คนละที่คนละทิศคนละทางนะมันก็เลยทำให้เขาฝันถึงคุณ ทำไมเขาถึงฝันถึงคุณขอดูพลังงานหน่อยที่แน่ๆเนี่ยไพ่ขึ้นพลังงานมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาคิดถึงคุณนะถึงได้ฝันถึงคุณขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะโอ้โห ต้องบอกเลยช่วงเวลานี้นะดูเหมือนกับว่าเขาจะเหนื่อยนะมีหลายเรื่องที่เขาคิดเยอะคิดหนักมีความเครียดมีความเหนื่อยล้าและที่เขาฝันถึงคุณเนี่ยเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขามองว่าคุณคือขุมทรัพย์กำลังใจของเขา ที่เขาฝันถึงคุณเพราะว่าคิดถึงคุณหนักมากนะจ๊ะแม่จ๋านะจ๊ะพ่อจ๋าดูจากพลังงานต้องบอกเลยเขาคิดถึงคุณ มากๆนะแล้วต้องการกำลังใจจากคุณมากๆนะคะช่วงเวลานี้ดูจากพลังงานต้องบอกว่าเขาเหนื่อยกายเหนื่อยใจเหนื่อยกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาฝันถึงคุณนึกถึงคุณเพราะว่าเขาคิดถึงคุณหนักมากอยากได้กำลังใจจากคุณและทุกครั้งที่เขาเห็นหน้าคุณนึกถึงหน้าคุณนึกถึงใบหน้านึกถึงคำพูดคำจาของคุณแล้วมันทำให้เขามีพลังกำลังวังชาในการใช้ชีวิต ในการต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาทุกครั้งที่นึกถึงคุณมันทำให้เขามีพลังและกำลังใจที่เต็มเปี่ยมมันก็เลยทำให้เขา ฝันถึงคุณเมื่อคืนนี้เพราะว่าลึกๆภายในจิตใจเขาต้องการเติมพลังใจให้กับตัวเขาเองการฝันถึงคุณมันก็เลยทำให้เขามีกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิตในช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะยินดีด้วยนะคะ